โคตรเซ็งเลยว่ะ
เซ็งเรื่องอะไร
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย ยืนให้ท่าอย่างเงี้ยยังเฉยเลยอ่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลยอ้าว ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนนะ
เป็นไง
จับตัวนะเอาแล้ว
เป็นไง
เกิดอารมณ์แล้วเดี๋ยวนี้อ่ะ อ่ะโทษนะน้องโทษนะ อ่ะน้องฮะช่วยนั่งตักพี่หน่อยครับ
รู้สึกอะไรไหม
ไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
หรอ
เดี๋ยวนี้คือแบบเฉยมากเลยอ่ะ
ไม่แต่ว่าถ้าเกิด แจ๊สยังหนุ่มยังแน่นอยู่นะ
ใช่
ไม่พี่โรคพวกนี้ผมว่านะมันเป็นโรคโรคเวรโรคกรรมนะผู้ชายที่แบบนกเขาไม่ขันเงี้ยผมนี่มาก่อนเนี่ยเชื่อไหมแบบเกิดแบบมีอารมณ์ขึ้นมานะ แล้วแบบไม่ได้ใส่เกงในนะหน้าเนี่ยเอาลงไม่ได้เลยนะเอาหน้าลงไม่ได้นะค้ำอยู่นี่
ยันอยู่นี่เลยเหรอ
ใช่เหมือนเหมือนเหมือนปืนจี้คออย่างนี้เลยเงยอย่างนี้เลย ใช่
อย่าหาว่าคุยดีกว่า เมื่อปีก่อนโอ้โหฟิตมากเลยฮะ ไปดื่มเหล้ากับเพื่อนไงเมาเลยดิเดินกลับบ้านก็จะเซจะเซจะเซเพื่อนอีกสองคนเนี่ยเดินไปอ่ะล้มหัวขมำมีแค่คนเดียวอ่ะไม่ล้ม
ทำไมไม่ล้ม
ขาที่สามเนี่ยยันพื้นอยู่อ่ะ
ค้ำเอาไว้เหรอ
ใช่ค้ำยันอย่างเงี้ยจะล้มก็ไม่ล้มอ่ะมันแข็งแรงมากอ่ะ
เมียพี่แต่ก่อนนะบอกโอ้โหพี่ป๋องนะแต่ก่อนนะแปดโมงเช้านะพังงาดอย่างมังกรฟ้าโอ้โหปัจจุบันนี้สิบเอ็ดโมงนะเหมือนไส้เดือนนอนนี่
มึงอย่ามาโกหกกูเคยของมึงแล้ว มึงมาโกหกแหมคุย
มังกรเหรอ
เป็นมังกรโอ้โหหนอนชาเขียวมึงอะ โดนน้ำร้อนหน่อยหดงอเป็นกุ้งเลย
ไม่แต่เอาจริงๆแล้วผมว่าผมผมผมมาโชคดีอย่างผมไม่ใหญ่นะ แต่ผมได้เหม็น ผมชอบผมได้ดีตรงนี้
มึงนี่ก็พูดไปเรื่อย โทษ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  มึงกับขี้โม้
โอ้ยพี่หนูฟังมานานแล้วมีอะไรให้หนูช่วยไหมรับรองนะถ้าหนูช่วยหายตายด้านแน่ๆจ้า
เฮ้ยจริงเหรอ
พูดจริงป่ะเนี่ยเจอไอ้แบบพวกขี้คุยงี้มาเยอะแล้วพอแล้วพอมีอะไรจริงไปนอนอ่านหนังสือพิมพ์
มีใครจะลองไหมล่ะรับรองแตก
เฮ้ย
แตก
ไม่ต้องลองหรอกแค่พี่คิดก็แตกแล้ว
อะไรแตก
เลยเหรอ
หัวกูเนี่ยแตกเนี่ยเมียดูทุกวันแอร์
นี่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 พวกพี่ไม่ต้องเศร้าไปนะเดี๋ยววันนี้เขาจะมีหมอมาคอยบำบัดเออเป็นหมอเฉพาะทางเลย
อ้าวเชิญเชิญ
ครับผม
อ้าวคุณเมย์ คุณเมย์ตรงนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับ
หมอชัดชัยเชิญ
ครับผม
สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับหมอครับ
ทุกคนก็ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคุณหมอช่วยได้อยู่แล้ว
เครียดจริงเหรอครับ
นะคุณหมอช่วยได้ทุกคนอ้าวมา เป็นไงมั้ง ดวกไหม
โอ้ย ใช้ได้เลยหายใจคล่องไหม
ครับเวลาออก
พี่โตเลยคุณหมอนี่ คุณหมอพูดครับ
คุณทำงานเยอะไป บางทีเยอะเยอะจริงๆทำงานเยอะแล้วก็
คนนึงก็เป็นใครฮะ
ผู้ช่วยหมอ
ผู้ช่วยหมอ
ผู้ช่วย
ใช่เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยคุณหมอ
เมื่อกี้คุณจับใช่ไหมสู้มือตลอดเลยไหม
หมอยังขนาดนี้
เจ๋งอ่ะเจ๋งว่ะ
รีบรักษาเลยได้ไหม
ได้ได้
เฮ้ยคุณหมอเฮ้ยคุณคุณหมอไม่เจ็บมือฮะ
ใช้มือตีนะหมอเมื่อกี้
หมอตีปึ๊กอีกแล้ว
คุณอย่ารู้มากสิ เอาคู่แรกก่อนเลย คุณกพลกับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
คุณรณกรใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเชิญเชิญเชิญอาการของคุณอ่ะบอกมาแล้วนะบอกว่าช่วงนี้
ครับไม่สู้ใครเลยครับช่วงนี้ครับ
ไม่สู้ไม่พังงาด
แต่จริงๆมันเกี่ยวกับอายุด้วยแหละ
ใช่ฮะใช่
อายุด้วยตอนนี้คุณเข้าไปเท่าไหร่แล้วนะ
ห้าสิบย่างห้าสิบสี่ครับ
ผมแก่ครับว่าสองปีครับ
จริงๆแล้วเนี่ยห้าสิบหกกับห้าสิบสี่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ควรยังจะมีอยู่บ้าง
เอ๊ะแล้วมันเกิดจากอะไรครับ
มันเกิดจากว่าบางคนใช้เยอะไปในตอนหนุ่มๆ
อันนี้
ใช้พร่ำเพรื่อใช้เยอะ
มันต้องระบายออกครับเพราะผมคนเครียดง่าย
แล้วคุณนะ
เหมือนกันครับตอนวัยรุ่นผมก็ใช้เต็มที่เลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอายาตัวนี้ไปฉีด
เอาแบบให้ให้แบบปึงปังเร็วๆเลยนะครับ
ก็จะเห็นผลทันทีแหละ
โอ้ยคุณหมอขอบคุณครับ
เอ่อยังไม่เลิกหนึ่ง
ฮะ
อะไรเป็นหลอดหนึ่ง
อะไร
เอายามาหลอดหนึ่ง
แม่ ยาหลอดนึงก็บอกยาหลอดนึงแต่ไม่ได้ดิแต่ไม่ได้ดิ
เป็นเป็นศัพท์ทางแพทย์
อ๋อ ได้ครับผม
เอ้าคุณหมอ
รับไปเลยไปเลย
ฮะ
รับไปเลย
อะไร
ก็รับไปเลยสิ
ก็พูดไปสิก็รับไปเลยพูดไม่ได้หรือไง
เป็นศัพท์ของหมอ
ใช่อะไรยัง
ฮะ
ใช่อะไรยัง
อะไร
จะฉีกกูได้หรือยัง คุยกันอยู่นั่นแหละ
จะเช็คกันเลยใช่ไหม จะเช็คกันเลยใช่ไหม
อะไร
อะไรนะ
ยังเที่ยวกะหรี่อยู่ไหม
ไอเราก็นึกว่าเออ จะรับยาเพิ่มมา ไม่ใช่แล้ว
เดาผิด
เที่ยว ยังกินบะหมี่อยู่ไหม
เดาผิดเดาผิดอ่ะโอเคนะ
เจ็บไหมคุณหมอ
เรียกเรียกเส้นอ่ะเรียกเส้น
โอ๊ย
เราต้องเอาเข้าไปที่เส้นเลยหมอจะงัดนิดนึงนะ ไม่ต้องห่วง คุณอุ้ยเดี๋ยวหมอจะชักแล้วนะหนึ่งสอง
เอามาเอามา
อุ้ยเฮ้ยคนคนคน กระบอล
ผมเดี๋ยวผมไปลงลงคลินิกอื่นดีกว่าฮะ
นี่ยาดีนี่ยาดีนี่ยาดี นิดเดียวนิดเดียว
ฉีดแป๊บเดียวนี้พุ่งออกตาเลยฮะ
คุณอาการเดียวกันใช่ไหม
มาด้วยกันฮะ
ผมก็ไม่สู้ครับไม่สู้
อะไรเข็มหนึ่ง
ฮะ
อะไรเข็มหนึ่ง
อะไร
เอามาอีกเข็มหนึ่ง
อีกเข็มนึงก็บอกอีกเข็มหนึ่งดิไปเข็มหนึ่งเดี๋ยวเราไปเข็มหนึ่ง
ต้องแคะหูมั้งนะคุณชัดชัยนะ
โธ่
เอาเร็วๆ
ได้ได้ได้นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
อะไร
สาบานว่า
นี่ไงเขาบอกนี่ไงสิไม่มานี่ไงนี่ไงนี่ไงกูจะรู้ไหม จริงเลยพวกนี้
เด่นอยู่คนเดียวเลย
พักฟอร์มเลย
ผมรู้อยู่หมอรู้
ผมเล็กผมเล็ก
อย่าร้องอย่าร้อง
คุณหมอผมเอาคุณหมอ
เขาอายุเยอะแล้ว
งัดออกนะ เรียบร้อยแล้ว
ครับหมอ
เดี๋ยวก็หายกดไว้กดแผลไว้ อ่ะโอเคเดี๋ยวดูอาการหมอนับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งปุ๊บอาการคุณจะ เปลี่ยนเลยห้า สี่ สาม สอง ผลมาแล้ว
คุณหมอคะเพราะนั้นแล้วฉันจะมีอารมณ์มีสู้แน่นอนเลยใช่ไหมคะ
เอาทำไมคุณสำเนียงคุณเป็นแบบนี้
ก็ก็ไม่รู้เหมือนกันล่ะคะก็หมอฉีดอะไรมาให้ล่ะคะ
คุณต้องแมนคึกคักดิขึงขังดิ
แมนอะไรคะ
คุณอีหลุย
อุ้ยคุณอีหลุย
เอานี่อาการทำไมคุณเป็นแบบนี้
ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่หมอเอาอะไรมาฉีดให้คันจัง
ไหนคุณลองอายสิ เสียงก็เปลี่ยนคุณนะ อายลูกไหมอายไหม อายใช่ไหม
อะไรคะเนี่ยคุณหมอนี่คุณเอาอะไรมาฉีดให้ฉันเนี่ย
คุณชัดชัยคุณเอาตัวยาตัวไหนไปฉีดให้เขาเนี่ย
ไปหาแล้วคุณหมอ
มันเกิดอะไรขึ้น
ผมจะไปหยิบยากระตุ้นฮอร์โมนผู้หญิงมาครับ
อย่างนี้ฉันไม่ต้องเอาตัวเองหรอคะ
เดี๋ยวกินยาให้เร่งให้มันหายเร็วขึ้นเออนี่ให้เขาไปกินที่บ้าน
โอเคโอเคโอเค
เออ
เอาไปกินไปคนกันอยู่คะ
เอามาสองเม็ด
ถ้าจะไปคุยกันรู้เรื่อง
จะเอากี่เม็ดล่ะคะใช่ไหม สองเม็ดเอาไปแบ่งกันคนละเม็ด ไป
โอ้ยขอบคุณหมอ
เอาไปไปไป
หายชัวร์นะคะ
หาย
ใจ
หาย
ใจเลยค่ะ
อ่ะเชิญขึ้น ยังไม่ได้ฉีด
หยอกคุณหมอเล่นนะครับ
ไม่หยอกแล้วมึงก็เชื่อคนง่าย
อยากจะลดความอึดหน่อยอะหมอเพราะว่าตอนนี้ฮะมัน คือมันแข็งแรงจัด
เป็นเพราะว่าเออคุณ มีอารมณ์ทางเพศตรงนี้แบบสมมติผู้หญิงเดินผ่าน
เอาละ
จะใครก็ได้
เอาละคือผมเนี่ยจะขึ้นแล้ว
ต้องเน้นขาวๆไหม
เน้นขาวๆฮะ
เคยเข้าไปโรงหนังแล้วมีอารมณ์กับจอหนังไหม
มีฮะ
โอ้คุณหนักแล้วคันนี้หนักแล้วมียาแล้วอันนี้เข็ม
ได้ครับ
เอาฉีดให้มันลดลงไป ฉีดให้มันลดลงไป ส่วนมากไปเที่ยวหรือเปล่า
ส่วนมาก
ถ้ามันทนไม่ไหวจริงไปเที่ยวไหม บอกหมอเลยไม่ต้องอาย
ครับก็
ความลับของคุณต้องตายไปพร้อมกับหมอนี่แหละ
สูงที่สุดเลยนะฮะก็ประมาณสิบกว่าวันได้อะหมอ
สิบกว่าวันเปิด member ป่ะลูก
ก็
เปิดทีเท่าไหร่
มีบ้าง
เปิดทีเท่าไหร่
ก็ประมาณแบบสองพัน
member ที่ไหนสองพันไม่ใช่กะหรี่สวนมะลิไอ้เหี้ย อย่ามาโกหกหมอสิ
เด่นอยู่คนเดียวเลยวันนี้
คุณหมอรู้ได้ไงสมมติราคานี้
ก็หมอก็เคยไปหมอก็เคยเป็นไปบางรักไปรักษาเอาเหล็กลงมาบีบปากกระเจียวหมอแล้วก็แทงลงไปอย่างเงี้ย เคยทุกคนแหละผู้ชายอย่ามาขำหมอเลยหมอจะฉีดยาให้มันลดลงเพื่อจะได้เก็บเงินเก็บทองได้
ขอบคุณครับหมอ
มาโอเค
ฉีดฉีดตรงไหนหมอ ฉีดตรงไหนเนี่ย
ก็มันเส้นสมองไงมันคอยกระตุ้นคุณตลอดไงต้องไปต้องไปต้องไปกูต้องไปกูต้องจัดให้ได้กูต้องทำอย่างนั้นกูต้องทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยปักเข้าไปตรงนี้และเส้นนั้นจะหายไปมันจะเคลียร์ เดี๋ยวนะหมอจะตบให้ยามันเดิน หนูเบาๆเดี๋ยวอย่าขยับเดี๋ยวยาไม่เดินเดี๋ยวยาไม่เดินเอออย่ารั้นหมอสิหมอจะปล่อยตัวยา
ครับ อ่าของผมนี่ตัวยาเดียวกัน
ของหนูไม่เป็นไรนี่
ครับ
ของหนูมันไม่สู้
ไม่สู้ครับ
แต่นี่กดเขา ตบให้ยามันเดิน ตัวยัง โอเคนะ โอเค โอเค รู้สึกเป็นไงตอนนี้
โกรธหมอ
เดี๋ยวต่อไปหนูจะรักหมอ
นี่แดงนี่แดงกว่าไอรอนแมนอีกครับ
ยากำลังเดินกำลังเดินทั่วร่างกาย เดี๋ยวต่อไปเนี้ยไอ้เรื่องตรงนั้นนะคุณจะมีอะไรกับแค่เมียเท่านั้นจะไม่คิดถึงคนอื่นเลยเชื่อหมอสิ
ไม่มีอะไรใครตอนนี้ มีกับมึงกับตอนนี้ดีกว่า
อ่ะของคุณน่ะ ของคุณคือไม่สู้
ผมแค่ไม่สู้ใช่
ไม่สู้ยาอะไรก็รักษาไม่ได้เพราะว่าที่เตรียมเอ้ยเอาตักมาให้เขาสักแก้ว
ได้ครับหมอ คารวะสิพี่
ใจมาก เอากินเลยดีกว่า ไอ้นี่ก็ขยันหานู่นหานี่ เฮ้ย ขมหน่อยยาขมหน่อย
ขอมขามเปียกนะฮะ
ที่ตัวยาเดินแล้วเนี่ย เปิดเลยฮึดฮัดฮึดฮัดปึงปังกางเกงนี่ครับปึงเลย
ทำไมผมรู้สึกซึมซึม
มันนิ่งอ่ะเฮ้ยไม่ได้นะยาตัวนี้จริงๆนะใครกินเข้าไปแก้วเดียวก็เดินไม่หยุดแล้วทั้งคืนแล้วอะไรเนี่ย
นี่โหก็หมอเป็นคนกลั่นกรองเองครับคุณหมอนี่ไง
ไหน อะไรเขียนว่าอะไร
ถ้าป้ายนี้นะครับถ้าป้ายนี้ เปิดมา
ลุ้นกันนะขอลุ้นกันนะ พวกเราต้องลุ้นแล้วล่ะ
ถ้าเปิดมาคุณจะเจ็บคอแตกนะครับขอให้เป็นเช่นนั้น
ขอให้ใช่
ใช่หรือไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่ใช่ไหมใช่ไหมที่มาเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ไอสัตว์ไม่ใช่เกมโชว์ มันลุ้นอะไรอ่ะ ปึ๊บเปิด ปึ๊บเป็นอะไร
ล้มไม่รู้โด
เฮ้ย เขามีกระโดด เช็คเลย
นี่คุณเอาเป็นนิ้วก้อยไปเลยนะคุณรับผิดชอบเลยนะ
อันนี้ผมขอโทษผมขอโทษแทนหมอชัดชัยด้วยเขาไม่รู้จริงๆแล้วคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าอีเมย์มันนั่งอยู่นั่น
ขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรแก้ได้แก้ได้
นี่หดเป็นด้วงมะพร้าวเลยอะไรเนี่ย
คุณกินตัวนี้ไปล้มไม่รู้โดจริงๆมันต้องเป็นโดไม่รู้ล้มแต่ผมมียาแก้อีกตัวหนึ่งที่จะทำให้คุณกลับมาเป็นชายอีกครั้งหนึ่ง
เอาให้ผมกินเลย
ยาแก้ครับ
คุณหมอเรียกเหรอคะ คุณหมอเรียกเหรอคะโอ้คนนี้หรือเปล่าคะ
ตัวนี้เลย รู้สึกเป็นไง รู้สึกขึ้นไง
ผมขอลองทดลองยาก่อนได้ไหมฮะผมผมผมอยากรู้ว่าผมผมจะกลับมาคืนสภาพได้ไหมฮะ
เช็คดูได้เลย
แบบแป๊บนึงครับไปไปอันนี้ผมแป๊บนึง
ไปก่อน
ฮะ
ห้าร้อยห้าร้อย
ฮะอะไรนะห้าร้อยผมไม่เกี่ยงราคาผมจะเช็คก่อนว่ายังไง
ห้องอยู่ด้านขวานะฮะ
ได้ฮะ
ห้าพันห้าพัน
เดี๋ยวผมขอเช็คครับผมจะถามว่าผมฟังได้เปล่า
เอ้าทำไมผมพลาดอย่างนี้ที่ไปเอายานี้มาผมโทษจริงคุณหมอ
ไม่เป็นไรเรามียาแก้อยู่แล้วเรามียาแก้ยังยังยังเอามาแล้วอ้าวเป็นไงคุณแจ๊ค
โอ้หมอ
เฮ้ยเป็นไงดีขึ้น
ให้ตายเลยแข็งกว่าผมอีก
ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ